เบิ่งพี่น้อง บากฮวงบากฮวง บักฮวงหรือบักมะละกอ ดกคักดกแหน่ มันเป็นของไอ้ของเมนูดอกของน้าสาว กกย่อคือเป็นจั่งซี้พี่น้องเหรอ ใบย่อแหม ปกติมันงามงามปีนี้มันไอ้ตัวบุ่งมันลงดอก เอาไปแกงอ่อมใส่ปลาเอาไปหมกปลา มีต้นเดียวนี่แหละอยู่นี่ ใบยอใบยอ พาเที่ยวรอบบ้านเด้อพี่น้อง ก่อนสิลงกรุงเทพเป้ยนก นกตรงนี้แหละพี่น้องที่มันไอ เคยตายทายลงไอ้ไลฟ์สดเนาะ นี่แหละมันอยู่ต้นนี่แหละ เป็นร้อยโต ต้นม่อนม่อนใหญ่เด้อ ใบหม่อนใบหม่อนเบิ่งติล่ะ อยู่สายไฟเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง อ่ะ มันไล่จักหน้อยเนาะซูมใหญ่หลาย นก มันใกล้ค่ำแล้วมันใกล้ค่ำแล้วเดี๋ยวมันสิมานอนนี่กลางคืนอยู่ในนี่ประมาณร้อยตัว เบิ่งติล่ะต้นไม้หนาขนาดใดพี่น้อง ใบใบต้นไม้บ่หลายแต่ว่าใบมัน เพิ่นปลูกมันแล้วเครือมันมันขึ้นไปอยู่หันแล้วมันก็หนาบัดที่นี่ นก อยู่หลังคาเพิ่นก็หลายนี่ ใกล้ค่ำแล้วนะพี่น้องมันหาโมงกว่าแล้ว หาโมงกว่ามันเลยสิ นี่ล่ะมันสิมาเบียดกันอยู่ก่อนต้นนี่ล่ะ เบิ่งต้นไม้เพิ่นติล่ะ อยู่หน้าเฮียนเพิ่นหน้าสาว โตโตเพิ่นน่ะอยู่ตะหน้า เจ้าของเจ้าของ เจ้าของบ้านไปอยู่ตะหน้า ไปเลี้ยงงัวอยู่พุ่นพี่น้อง นั่นดอกไม้เพิ่น ดอกอัญชัน หัวแต่เห็นมือนี่แหละพี่น้องว่าดอกอัญชันมีสีขาวตะกี้เห็นแต่สีม่วงเนาะ สิพาเบิ่งสีขาว ดอกอัญชันสีขาวพี่น้อง เดี๋ยว งามบ่ บ่เคยเห็นสีขาวจักเทื่อหัวแต่เห็นมือนี่แหละอยู่บ้านนาสาวอยู่บ้านเจ้าของ อันนี้ต้น ต้นขี้หนอนพี่น้อง สมัยก่อนนี่เนาะ สมัยก่อนเพิ่นว่าคันเฮ็ดปลาร้ามันเป็นหนอนเอาตัวเอาใบนี่ไปใส่เพิ่นว่าสิ ได้ยินเพิ่นมาดอกว่าแต่น้อยๆจำมาแต่น้อยๆเพิ่น ดอกพุด เบิ่งติล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหั่น ไปเบิ่งรังรัง ไปเบิ่งรังนกรังนก เนาะ มันบ่ทันได้เข้าดอกสักมืดๆนี่โอ้ยเสียงมันสิหลายกว่านี้พี่น้อง นกบ่ย้านคนเด้ตะกี้สมัยตะกี้เบิ่งนี่นี่นี่เห็นไหม บินมาแล้ว แต่ว่าไอ้หมู่นี่นั่น หมู่นี่สิไปอยู่กอไผ่แต่ว่ายามเว้นนี่ไปอยู่วัด บ้านติดวัดเด้อพี่น้อง เห็นหลังคาวัดบ่ บ้านตุข่อยติดวัด บ้านติดวัด มีแต่บ้านญาติกันพี่น้อง นี่ก็บ้านน้าสาว คนบ้านหลังเก่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไอ้ อันนั้นเพิ่นเฮ็ดต่อต่อออกมาจาก จากเล้าเพิ่น อันนี้ก็น้าสาว อันนี้ก็น้าสาว บ้านอยู่นี่ อันนี้เพื่อน บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้คือเพื่อนแม่นุเอง นี่บ้านพี่สาวเพิ่น คนละคนละตระกูล <laughs> คนละเครือญาติแต่ว่าอยู่ในอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอยู่ในคุ้มเดียวกัน บ้านห่างหมดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามันบ่ค่อยมีคนอยู่ นี่ บ่มีคนอยู่พี่น้อง ลูกเต้าเพิ่นก็ลงกรุงเทพหมด อยู่แต่ บ้านหลังใดก็มีแต่อยู่ผู้เฒ่า มีแต่ผู้เฒ่าอยู่ หนุ่มสาวไปอยู่กรุงเทพหมด นี่ล่ะ วิถีชีวิตพี่น้อง วิถีชีวิตแต่ละแต่ละบ้านแต่ละหลังคาเรือน การกินการอยู่ อยู่แบบใดก็ได้อยู่แบบมีความอบอุ่นมีความสุข <coughs> อยู่แบบ จั่งใดล่ะบ่คือบ่บ่คือเมืองหลวงเด้เมืองหลวงมันแออัดเนาะพี่น้อง อันนี้ที่มันกว้างไปสิไปอยู่หม้องใดก็ได้แหละ คันแม่นคันแม่นอยู่กรุงเทพเนี่ยพื้นที่ส่ำนี้ขายเป็นล้าน ขายเป็นล้านแต่ว่าอยู่อยู่บ้านเฮาติล่ะ แสนหนึ่งก็บ่มีผู้อยากซื้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง หน้าหน้าสาวเพิ่นก็มาอยู่กระต๊อบของเพิ่น คนเฮาก็แปลกเด้ แปลกหยังติ เป็นตัวบ้านบ่ค่อยพากันอยากอยู่ดอกพี่น้อง แยกกันมาอยู่กับปอกกับแป๊กจั่งซี้นะ เฮียนหลังนั้นก็ว่ามีคนอยู่เด้โทษที่ไปเร็วโพดหลังไอ้ที่เป็นตึกก็ว่ามีคนอยู่เด้พี่น้อง หลังนี่ก็ว่ามีคนอยู่หลังนี่ก็ว่ามีคนอยู่ มียายอยู่ผู้เดียวแต่ว่ามาอยู่บ้านหลังนี้ เฮ็ด เฮ็ดไอ้ กางเต็นท์อยู่พี่น้อง กางเต็นท์อยู่บาดนี้ คันแม่นแม่นุอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องแม่นุเป็นคนไอ้ จั่งใดล่ะแม่นบ่ย้านก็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 เสียวๆนะ กำแพงวัดนี่ ติดห้องเราเลยนะ อันนั้นก็เป็นเมมพี่น้อง ส่องเข้าไปหันเป็นเมม อันนี้หลังคาเนี่ยอันหลังคาอัน พักศพ แล้วแต่แต่ว่าอ่าพระครูเพิ่นก็อยู่แถวนี้แหละ อยู่เลาะอยู่เลาะเฮียนหลังนั่น แต่ว่าแม่นุอยู่บ่ได้ดอก เสียวเถอะพี่น้องตกดึกมามื้อใดเขาเผาศพเนาะ นี่ เสียเบิ่ง บ่เห็นดอกต้นไม้หลายโพดพี่น้องนี่ล่ะ นี่กำแพงวัดอ่ะ บางต้นมะพร้าวนี่พี่น้อง ให้เบิ่งบริเวณบ้านเด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่ต่างจังหวัดก็สิถ่ายหยังให้เบิ่งก็ถ่ายวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่แล้วก็ สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมอยู่บริเวณบ้านเฮานี่ล่ะ เนาะ การกินการอยู่จั่งใด ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กอไผ่ก็ว่ามีหน่อไม้ดอกกอไผ่ของแม่นุนี่แหละพี่น้อง สับไปแล้วมีสองหน่อน่ะแต่ว่าอยู่บนน่ะโอ้ย หลายหาย นี่กอหนึ่ง ยุงหลายหลายพี่น้อง เพราะว่าปลามันหลายเนาะ ปลาปลาบ้านปุ่น ปลาแล้วมันแฉะพร้อมเพราะว่า เอาบ้านข่อย พื้นที่ต่ำกว่าหมู่ เบิ่งแต่เห็นข่อยย่างลงข่อยที่นั่นพี่น้อง บ้านน้าสาว บ้านน้าสาวสูงบ้านข่อยต่ำ บ้านพื้นที่ต่ำกว่าหมู่ รองรับน้ำ น้ำมันมาบัดทีนี้ อันนี้เพิ่นเอาปลากัดมามาเลี้ยงแต่ว่าบ่หลาย ให้มันกินยุง นี่โอ่งน้ำ ตะกี้ตะกี้แม่โนเลี้ยงหอย บาดนี้ไปกรุงเทพดูหลายหอยไอ้ หอยเชอรี่พี่น้อง มันตาย เพิ่นก็เลยเอาปลามาลง เพื่อให้มันได้กินได้ลูกน้ำ มีอยู่หันบ่หลาย เห็นบ่พี่น้อง มันอยู่นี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 ่ ปลาหางนกยุง จ้ะ นี่เห็นอยู่ เลี้ยงไว้ คนเลี้ยงก็บ่ค่อยได้เอาอาหารให้มันกินมันจ่อยพี่น้องเอ้ย มันก็สิกินได้ลูกน้ำไปในโต นี่ที่ล่ะหกบ่ บ้านแม่นุหกหก ในบ้านบ่หกปานใดดอกแต่ว่าหลังบ้าน แม่นุมากะถางเอาเบิ่งต้นข่าตะไคร้ ถางหมดพี่น้องบ่ซั้นยุงมันขนาดนั้นมันก็ยังยุงหลาย ว่าสิโค่นต้นอันนี้ลงนี่ ต้นมะรุมนี่แต่ว่าก็เสียดายมันกำลังเป็นดอก พอได้กินหน่วยมัน เห็นบ่พี่น้อง ยอดมะรุม นึ่งใส่ปลาหวานหวาน ผงชูรสต้นผงชูรสก็หลายเป็นตาหน่ายพี่น้อง ตัดทิ่มก็ตัดทิ่มพร้อม พุ่นซากลากอยู่ เสียบไว้ใช้ก็เป็นง่ายผงชูรสก็ได้ โอ้ย ข่อยแห้งแพ้ยุงพี่น้องเอ้ย บักฮวงมึงติล่ะ อยู่ต่ำบ่พี่น้อง มันบ่ทันใหญ่ ต้นนั่นคือกัน มันเป็นไอ้น่าสิเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์หรือหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าหน่วยมันก็เลยน้อย แต่ว่าตำแซ่บเด้ ตำกรอบอยู่พี่น้องเนื้อมันบ่หยาบ โอ้ยข่อยญาติน้ำยุงพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าขอบคุณหลายๆที่เขาชมคลิปเด้อพี่น้อง ถ่ายให้บริเวณบ้านให้เบิ่ง นี่ ข้างหลังบ้านข่อย มีแต่ต้นตะไคร้ แล้วมันปลูกง่ายเนาะพี่น้อง เสียบเสียบไว้ก็ได้กินไหม แต่แนวอื่นน่ะปลูกยาก พุ่นอยู่อยู่ไอ้บริเวณหม้องนั้น บริเวณหม้องนั่น ตรงตรงที่โล่งๆเด้อพี่น้อง มัน ยอดมันญี่ปุ่น ยอดมันญี่ปุ่นพี่น้อง บ่ได้เก็บไอ้ โดนแล้วเพราะว่าปล่อยมัน ปล่อยให้มันถอดยอด คันมันเก็บก็กินบ่ได้ดอกมันเป็นขี้เหล้าพี่น้อง ขอบคุณที่เขาชมคลิปเด้อพี่น้อง บริเวณบ้านข่อย เล้าใหญ่ เล้าข้าวใหญ่แต่บ่มีข้าวพี่น้องเอ้ย เล้าข้าว ข้าวใหญ่แต่บ่มีข้าว ข้าวหมดแล้วเอาไปขาย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า